ยฉันเพิ่งตื่นแต่เช้า เอ๊ะ เฮ้ยทุกคนในวันนี้นะฮะเราจะมาเล่น map นี้กันนะ ซึ่ง map นี้เป็นเมืองของผมนั่นเอง เรามาเล่น map ใหม่กันนะ map นี้เนี่ยเรามาอยู่ในเมืองที่ ไม่ใช่เมืองอันวุ่นวายนะ แต่อันนี้เป็นเมืองอะไรดี ช่วยตั้งชื่อหน่อยละกัน อ่ะผมเรียกว่าเมืองอะไรดีเนาะ เอาเป็นเมืองเอ่อเมอร์ Mervis Thailand แล้วกันนะอ่ะชื่อว่า Mervis Thailand โอเค ชื่อว่าเมือง Mervis Thailand นะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปทัวร์เมือง โอ้โห ไม่ได้ไปทัวร์เมืองดิ ไปดูเมืองกันดีกว่า เอ๊ดูสิฮะบ้านผมสวยงามมากเลยนี้ อันนี้ผมไม่ได้เปิด Ray Tracing นะ เพราะเปิดไม่ได้นะครับ ผมเล่นในแท็บเล็ตมันก็เปิดไม่ได้นะ เป็น shader นะ เออ แล้วก็เป็น texture pack แบบนี้นะ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ซึ่งเมืองที่นี่เนี่ย โอ้ ซึ่งเมืองใหญ่มากเลยอะโอ้ย เมืองใหญ่กว่าเมืองอันวุ่นวายอีกตอนนี้ผมมาย้ายมาอยู่เมืองนี้เลยดีกว่านะทุกคนซึ่ง เมืองใหญ่มากเลย อันนี้เป็นโลโต้โลโลอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ มันคืออะไรทุกคนถามจริงนะ อืม จะว่าไปเมืองนี้ เอ้ยทำไมมัน lag ๆอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดไอ้นี่แป๊บนึงนะฮะ ให้ มันในนั่นนะ นี่ปิดให้มันไม่ต้อง lag นะ ซึ่งเราก็มาตรงนี้นะครับ เฮ้ย อันนี้แม็ก แม็กอะไรเนี่ย เอ็ม พี เอส เหรอ อ๋อ เอาของ เอ็ม พี เอส นะ เออ อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ จะไปสนใจมันนะฮะ โอเค render ห้า chunk เลยนะ อ่ะ โอ้ห้า chunk อะไรนะ อืม แต่ห้า chunk จะว่าไปมันก็ไอ้นี่เกินอ่ะ เดี๋ยวเรามาตรงที่ torch ดีกว่านะ ดี ดี โอ อืม ดู smooth lighting อันนี้เปิดแล้วกันนะฮะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเค มา ถ้าเกมมันแหลกมากก็ไม่รู้จะพูดไง อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง วิดีโอใช่ไหม แล้วก็เปิดไอ้นี่นะฮะ อ่ะ เอาสักหก chunk แล้วกันนะ มันจะได้แบบไกลกว่าเดิม เออ แบบนี้แหละ โอ้ยแต่จะว่าไปมันหมอกหนามากเลยอะทุกคน ดูสิ เอ้ย shader ทำไมมันดูแบบนี้เนี่ย เอ้ย shader ไม่ดีเลย หืม ดูสิฮะ แต่ว่าทำไมเกมมัน lag ๆ อันนี้ไม่รู้นะฮะ เกม lag มากเลย แต่ว่าเมืองเนี่ยสวยงามสุดๆ ซึ่ง ซึ่งเมืองสวยงามมากเลยนะฮะ โอ้โห แต่เกม lag จัดเลย อือหือ ซึ่งเมืองนี้ก็โอ้โหสุดยอดเลยนะทุกคน สร้างแบบว่าโอ้โห เมืองสุดยอดเลย เดี๋ยวเรา นี่มันไม่มีประตูนะทุบเข้าไป สวัสดีครับ อันนี้เป็นโรงแรมปะเนี่ย ไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือ โอ้โห เดี๋ยวเราบินขึ้นไปดีกว่านะ ซึ่ง เมือง Mervis Thailand ก็จะเป็นเมืองแบบนี้เลยนะ สำหรับเมือง Mervis Thailand โอ้โห สุดยอด โอ้โห สุดยอดจัดๆเลยนะครับทุกคนหือ เมือง Mervis Thailand ของเราซึ่งโอ้โหนี้ ตึกสูงมากเลยอุ้ย โอ้อยู่ชั้นไหนดีน่ะโอ้โห ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ชั้นไหนดีถ้าตึกจะสูงขนาดนี้ทุกคน นี่แล้วก็มีอย่างนี้ด้วย โอ้โห โอ้โหตรงนี้อะไรอ่ะ อู้ ซึ่งอ๋ออ้าวก็ไม่มีอะไรเลย อ่ะวางอันนี้แมกมาบล็อกไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ที่ไหนล่ะไม่ใช่อ่ะ อุดบล็อกแล้วกันนะครับมันจะได้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้อง ไอ้นั่นมากนักเท่าไหร่อืม ซึ่งผมจะว่าไปนะเมืองแบบสวยงามมากเลยอ่ะทุบเอาเผื่อทุบแหละไม่เป็นไรไม่ต้องไปอุดและขี้เกียจ หืม เมืองแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะ จะว่าไปสวยงามสุดๆ <laughs> จะว่าไปเมืองสวยงามสุดๆเลยนะดูสิ อะไรเนี่ย แอล ซี เอ็น คืออะไรอะ แอล ซี เอ็น นะเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนแล้วกันนะครับ อืมปิดไฟแล้วโอเค มาเข้าเรื่องกันต่อมาโอเคซึ่งก็แน่นอนครับอันนี้อะไรเนี่ย ฮัลโหล อ่า อ้าวก็ไม่ได้มีอะไรเลย ก็ไม่ได้มีอะไรเลย ก็จะมาทำไมนะฮะเพื่ออะไรนะครับถามจริง ถามจริงครับพ่อแม่พี่น้อง มาทำไม ลงไป ซึ่งลงมาแล้วนะฮะอุ้ยซึ่งตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อซึ่งก็ไม่ได้แค่อะไรหรอกครับ ออกมาข้างนอกเฉยๆ โอ้แต่เมือง Mervis Thailand โคตรสวยงามอะทุกคน เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านของเรากันก่อนดีกว่าทุกคน กลับอืม ซึ่งบ้านของเราอยู่ไหนแล้ววันนี้ผมไม่รู้นะ มีชุดเกราะนะเดี๋ยวผมขอแบบว่า ใส่ชุดเกราะนะฮะเอาเป็นชุดเกราะอะไรดีอะเอาเทพสุดเลยแล้วกันนะฮะ ก็ ในทุไลนี่มันจะเทพเกินไปงั้นเอาเป็นเพชรแล้วกันนะเทพ เออเพชรเนี่ยมันก็เทพแล้วใช่ไหมแต่ความจริงนะฮะ เพชรเนี่ยมันไม่ได้เทพที่สุดนะ Netherite เนี่ยเทพสุดนะแต่ว่าผมไม่ต้องเอาโหดมากจนเกินไปนะเพื่อความโลภนั่นเองโอเคมีแค่ชุดเกราะเพชรแบบนี้ก็พอทำไมตรงนี้หมอกมันเยอะจังเนี่ย อือหือ ซึ่งจะบอกให้ว่าโอ้โหหมอก เยอะจัดจัดเลย อือหือ เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านของเราดีกว่านะไม่รู้บ้านผมอยู่ไหนแล้วเนาะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบ้านเราอยู่ไหนแล้วอะ ซึ่งบ้านของผมอยู่ในอันนี้ปะ ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวบินไปก่อนแล้วกันนะ map ไม่โหลดซะด้วยดิประเด็นโอ้ map ไม่โหลด โอ้ map ไม่โหลดแม่เจ้า อ้าวบ้านเราอยู่ไหนแล้ววะอือหือ สวยแล้วไงบ้านเรา สวยแล้วฮะบ้านอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ โอ้ ตรงไหนตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ซึ่งสวยแล้วฮะ บ้านเราอยู่ไหน บ้านเราอยู่ที่ไหน โอเคฮะ ก็แค่นี้ไว้ก่อนแล้วกัน ก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe เออ กระดิ่งติด เออ subscribe ก็ติดตามมาแหละ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย กลับมาบ้านสักที เอาบ้านนี้เป็นบ้านเลยดีกว่า โอเค แค่นี้ครับ บ๊ายบาย แป๊บหนึ่ง ขอนอกเรื่องก่อน อ๋อ นี่ไง โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อู้หูนอนเลย <laughs> นอน บ๊ายบาย